สวัสดีค่ะ ผู้น้อยนางสังวรแก้วมณีการรหัสพระอริยะหกหกศูนย์สี่แปดศูนย์ได้เข้ามาฝึกวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้รับ ประกาศพระโสดาบันวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับ ได้รักษาศีลห้าสม่ำเสมอและปล่อยวางและได้จับภาพพระติดตาติดใจ จับภาพพระครั้งใดก็ถวายบุญทุกครั้งถวายบุญสมเด็จองค์พระปฐมเป็นพระเป็นพระประธานองค์ใหญ่ และหลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และได้แผ่เจ้าและได้แผ่ เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งนึกถึงความตายอยู่เสมอ และขอเข้าพระนิพพาน ในภพนี้ชาตินี้ ชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้าย จิตดาภาสมบูรณ์เจริญผู้แนะนำเข้ามาน้องจักรจันทร์ ขอขอบพระคุณ ท่าน ท่านด็อกเตอร์โรจน์และคุณครูสาและทุกๆท่านนะเจ้าค่ะสาธุค่ะ